กลางป่าลึกแห่งหนึ่งมีหมีตัวโตสีน้ำตาล ชื่อว่า เจ้าหมีขโมย มันเป็นหมีที่ชอบขโมยน้ำผึ้งจากรังผึ้งมากกว่าการหาของกินเอง ทุกวันมันจะแอบย่องไปที่รังผึ้งขนาดใหญ่ คอยรอให้ฝูงผึ้งเผลอ แล้วจู่โจมเอาน้ำผึ้งมาเป็นของตัวเอง วันหนึ่งกระรอกแดงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้สูงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันจึงพูดขึ้นว่า เจ้าหมีขโมย เจ้าทำแบบนี้ไม่ดีนะ พวกผึ้งทำงานหนัก เพื่อรวบรวมน้ำผึ้ง ถ้าเจ้าขโมยไปพวกมันจะลำบากมาก แต่เจ้าหมีขโมยหัวเราะลั่น เจ้าจะคิดมากไปทำไมล่ะ พวกมันมีน้ำผึ้งเหลือเฟือ ข้าเอาแค่นิดเดียวเอง วันต่อมาเจ้าหมีขโมย แอบเข้าไปขโมยน้ำผึ้งอีกครั้ง แต่คราวนี้ราชินีผึ้งรู้ทันและบินออกมาเผชิญหน้ากับมัน เจ้าหมีโลภมาก หากเจ้าไม่หยุดขโมยข้าจะทำให้เจ้ารู้ซึ้งถึงผลของการกระทำของตนเอง ราชินีผึ้งกล่าว แต่เจ้าหมีขโมยไม่สนใจ มันใช้เท้าตบรังผึ้งลงมากินอีกครั้ง ทันใดนั้น ราชินีผึ้งจึงเสกคำสาป จากนี้ไปไม่ว่าเจ้าจะกินอะไร มันจะไม่มีวันทำให้เจ้ารู้สึกอิ่ม ตั้งแต่นั้นมา เจ้าหมีขโมยกินเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือลูกเบอร์รี่ในป่า ก็ไม่ช่วยให้ความหิวของมันหายไป มันจึงไปขอความช่วยเหลือจากเต่าชรา ซึ่งเป็นนักปราชญ์แห่งป่า ท่านเต่าข้ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเลย ข้าควรทำอย่างไรดี เต่าชรายิ้มบางๆ แล้วตอบว่า เพราะเจ้าเติมท้อง แต่ไม่เติมใจของเจ้าให้เต็มยังไงล่ะ หมายความว่าอย่างไร หมีขโมยงุนงง เจ้าขโมยน้ำผึ้งของผู้อื่น เพื่อประโยชน์ของตนเอง เจ้าสร้างความเดือดร้อนให้ฝูงผึ้ง ใจเจ้าจึงเต็มไปด้วยความโลภและไม่มีวันพอ เจ้าหมีขโมยนั่งคิดทบทวน สุดท้ายมันก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน มันเดินกลับไปที่รังผึ้งพร้อมกับน้ำผึ้งที่เคยขโมยมาก่อนหน้านี้ มันวางมันลงและพูดกับราชินีผึ้งว่า ข้ารู้แล้วว่าความโลภไม่มีวันเติมเต็มใจ ข้าขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าต้องลำบาก ราชินีผึ้งเห็นความจริงใจของมันจึงถอนคำสาป ความหิวของเจ้าหมีขโมย หายไปในทันที กระรอกแดงที่มองดูอยู่กล่าวว่า เห็นไหมล่ะ เมื่อเจ้าเรียนรู้ที่จะให้ไม่ใช่แค่รับ ความสุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นเอง หลังจากนั้นเจ้าหมีขโมยก็เปลี่ยนไป มันไม่ขโมยน้ำผึ้งอีก แต่กลับช่วยฝูงผึ้งหาดอกไม้แทน มันกลายเป็นหมีที่ใจดีและเป็นมิตรกับสัตว์ตัวอื่นๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภไม่มีวันทำให้เราพอใจได้อย่างแท้จริง แต่การให้และการสำนึกผิดจะนำมาซึ่งความสงบสุขของใจ